ตามโค้งก็โค้งตามถนนเลย
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผม
โอ้ ยขับอีกโอ้ยขับรถก่อนไหมขับรถก่อนไหมจะอีกแล้วถ่ายอีกแล้ว
มารับลูกสาวเพิ่นนะคร้
ถ่ายอีกแล วโอั
บ้
ย ว่าได้ดอก
แปดชั่วโมงเต็ม
จึกจึกตักตักจึกจึกตักตักทำไมกูขับมาที่ถึงแล้ว
อืม
อืม สวัสดีค่ะ มาเคลียร์ข้างหลังเคลียร์นี่ก่อนตื่นไหมเคลียร์นี่ก่อนตื่นไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว morning
ที่แบบมาบอกได้มา
ดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ อันนี้พ่อน้องฮักแพงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ไหนนอนมานะ
นี่ชุดใคร
บอค่ะ
ก็ต้องนอน
หยุดโอ้ยโอ้ย
กันซีนคลิปแท้
เอาก็นอนนอนอันนี้นอน นอนเลยครับพ่อ โอ้ยชุดอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ชอบสีชมพูนะคะ
น้อง ครับผม
มีชุดไหม
มารับเพื่อนไปเล่นน้ำนะครับผมพี่น้องแล้วก็ แล้วก็ไป นอนด้วยเลยนะครับผมคืนนี้
ค่ะ
มื้ออื่นก็ไปงานต่อพรุ่งนี้งานที่ไหนครับ
กวนพี่แบงค์ค่ะ มื้ออื่นวัดบางปิ่งค่ะ
สิได้นอนบ่พี่น้องมื้อแลงแบงค์ร้อยบ่ทันนอนอยู่นี่
หนูก็บ่ทันนอน
นะครับผมของเต็มรถเลย
อ่ะ อย่างเงี้ย
โอเค
ไปแล้วค่ะพ่อสวัสดีค่ะเดี๋ยว
ครับ พ่อไปแล้วนะคร
เจอพรุ่งนี้เจัอกัน
บสวัสดีครับมื้ออื่นไปเบิ่งบ่ครับพ่อ
พรุ่งนี้ ไปเบิร์กบอกค่ะ
โอเค
ถ้าไม่ไปหนูงอน
เออแมน
ถ้าไม่ไปนี่งอนเลยนะ
เออถ้าว่าไปแล้วงอน
เดินทางปลอดภัยลูก
เกียวต่อหน่อยเจ
ไปทุกคนครับ
เกียวต่อหน่อย
ไปทางโน้นสิ
พี่แบมสวัสดีค่ะ
อะไรอีกอะ อีกแล้วโอ้ยภาระอีกแล้ว ภาระอีกแล้วภาระภาระ ขับจึ๊กจึ๊กจักจัก อายายถือสัมภาษณ์ซิตั้งตรงนั้นอะ จะดู
สวัสดีค่ะ
จะเรียกคุณรุ่นคุณทำไม
ชอบเนาะ
เอาลงมาก่อนอย่าเพิ่งขึ้นถ่ายสัมภาษณ์กับพ่อเนี่ย
เออเนี่ยกับพ่อเนี่ย
<laughs>
กับพ่อเนี่ย
สัมอะไรลงมาก่อนลูก
ลงมาก่อนนะแพง
ค่ะ
ลงมาก่อน
ไม่ไหวเหนื่อย
ข้างหลังมันเต็มเหรอ
ขับยาวนานมาก
เออ
เอาไว้ข้างในก็ได้ เอาไว้ข้างหลัง
อันนี้คืออะไรคะ
กระเป๋า กระเป๋าค่าหันศพ
อืม หนูก็มาไปน้ำเลยค่ะ
อะไร
ค่ะ
นั่งคุยมาทั้งวัน
อืม หนูก็ยังไม่ได้นอนค่ะ
เป็นไงบ้างนะกลับมาหาคุณพ่อ
ดีใจค่ะตะกี้
ตะกี้ก็อยู่ตรงนี้เหรอ
พ่อหนูอยู่ค่ะ พ่อหนูทำงานที่นี่นานแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าหนูไม่ได้มา
อืม
ไปนู่นนะครับไปไปบางปิ้งแหละ
หนูใส่คือชุดนอนบ่ค่ะ
บ่คือดอกค่ะ
สะพานแคลคอมแถวแถวนู่นแหละ
หนูบ่มีชุดใส่แล้วค่ะ
หนูใส่คือชุดนอน แต่พวกพี่คือยังไม่ได้เปลี่ยนชุดไม่ได้อาบน้ำเนี่ยตั้งแต่ออกมา
ใช่ใช่กับเพื่อน
ลอยบ่เหรอ
ตั้งแต่มาแวะพอ ข้าวเดียวพี่น้อง
อืม
ข้าวเดียวมา
นี่นะคะคุณพ่อ
ไอ้ายมารับอีกวันนี้
มาอาบน้ำกินข้าว
คุณพ่อบ่ได้เฮ็ดงานบ่หรือว่าเลิกแล้ว
พ่อลาตอนบ่ายค่ะ
ลาลาตอน
มา
อ๋อลาตอน
บ่าย
วัน
บ่าย ลา ลามาอยู่กับลูกสาว
ได้มารับ
แม่น
ลามาอยู่กับลูกสาว เพราะมีเวลาแค่นี้
อยู่ อยู่สองชั่วโมงก็ต้องกะยะ กะลาค่ะ
ก็ยังดีกว่าไม่ได้อยู่นะคุณพ่อ
ครับ
อะไร
ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังนะครับ
ไปค่ะ คืนนี้หนูต้องแต่งหน้าเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย
แส
เก่งที่สุดแล้วค่ะ เก่งที่สุดแล้ว
แสดงว่าดูทุกวัน
ทีมทีมนี้เก่งเก่งทุกคนเลยครับ
รถ รถคันนี้มีแต่คนเก่งๆค่ะ
รถ ไทยลงมาเลยดิสภาพรถสะบักสะบอมแห้ง
อืม
นี่นะครับคนทำงานไม่ค่อยมีเวลาล้างรถหรอกจริง
แต่เวลาอาบน้ำก็ไม่มีครับผม ไม่เคยได้อาบน้ำเลย
ล้างค่ะคุณพ่อ แต่ว่าไปจอดแต่อยู่ตามทุ่งนา
อยู่ อยู่ แม่กันอยู่รีสอร์ทเหรอ
ในกั้นอยู่
เป็นม่านรูดอะค่ะ
ฮอลแลนด์รีสอร์ทครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
ฮอลแลนด์
เดี๋ยวพ่อหนูเข้าไปรับเองค่ะพรุ่งนี้
ไปส่งด้วยไหมอะ หรือว่าให้แม่ ให้นางไปเอง
เดี๋ยวพ่อหนูจะแวะไปรับแล้วก็ไปงานหน้างานค่ะ
อ๋อ
เพราะพ่อหนูจะไปหา
พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ผมไปรับ
ไปส่ง พรุ่งนี้คุณพ่อไม่ได้ทำงานเหรอ
ไปรับคุณแม่กั้น
หรือว่าลาอีก
ไม่เป็นไรครับลาได้มีธุระอยู่แล้ว
เออเพื่อลูกสาว
ลาได้ค่ะเพื่อลูกสาว
มั่นใจนะ
ลากลางวัน แล้วก็กลางคืนก็ไปดูลูกสาวไหมเนี่ย
แมนค่ะ
ไม่แน่อาจจะมีอะไรไปเซอร์ไพรส์
อ่านนั่น
นี่นี่
นั่น มีอะไรอีกแล้ว เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
มีอะไรไปเซอร์ไพรส์
รอดูรอชมนะคะ
ลูกสาวนานๆทีลงมาหา
อืม
ทำไมไม่
คุณพ่อก็น่ารักนะคะ ลางานตอนบ่าย คอยลูกสาว
พ่อไป
ครั
แล้วพรุ่งนี้ก็
บ
ลางานอีก
อ๋อพี่ไอซ์เราไม่ได้ไปแล้วค่ะ เขาจะขึ้นไปแล้ว
บ่ายสี่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะค
ครับ
พ่อ
ะ ถ้าคุณพ่อไป
อันนี้คือมือ
เต็มที่นะลูกนะ
อันนี้คือมือคนเห็นงานค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
มันคือมือที่อบอุ่นที่สุด
แมนค่ะ อบอุ่นที่สุด
อืมและมือที่กอดเราแน่น จับมือเราแน่นที่สุดก็คือมือพ่อของเรานี่แหละ
แมน
อืม
<laughs>
ขึ้นรถไปไหมอ่ะ บอกคุณพ่อก่อน
ไป
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย มาหาด้วยค่ะพรุ่งนี้
อืมเอาคุณพ่อก็บอกอยู่ว่าอาจ
แล้วก็
ทำงานให้เต็มที่นะ
จะมีอะไรไปเซอร์ไพรส์หนูไง
ทำงานให้เต็มที่
เออ
สนุกกับงานที่เราทำ
อืม คุณพ่อกับสีใจวิวแล้วเป็นลูก
เพราะว่ามีพี่ไอซ์
ลูกสาว
มีทีมงานที่อยู่เบื้องหลังคนเก่งๆโอ้ยผมภูมิใจครับผม
ค่ะ ค่ะมานี่ ค่ะ
บ๊ายบายพ่อ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
โอ้ย
ทำงาน
เงียนเอียดเลย
เอียดค่ อะไรคือ
เอาฝากคลิป ครบยัง
ฮะ
วันนี้อยากวันนี้อยาก
ครบครบแล้วก็ฝากคลิป
วันนี้อยากไปเที่ยวไหน
ไม่เอากลัวอ้วน เพิ่งหกนะ
วันนี้อยากไปเที่ยวไหน
พี่แบงค์อาจจะด่าเพราะว่าหนูกินขนมคะ
น้าแพง วันนี้อยากไปเที่ยวไหน
เที่ยวที่ไหนก็ได้ค่ะ
เมนบอก
เคลียร์
ถ้า
ต้นไม้ก่อนไหม
ถ้าพี่พีพาหนูไปใส่หนูก็ไปค่ะ
โอเค
พาหนูไปปล่อย
เอากลับ
อยู่ห้อง
อยู่ป่าหนูก็ไป
กลับกล่องคืออะไรปะเนี่ยกลับไม่ได้เหรอเปล่า
เคลียร์นี่ก่อนไหม
ลองกลับดู
เอา
บ๊ายบาย
มาแล้วพี่น้อง
บายบายคุณพ่อนะคะนี่นะคะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอย่าง
สวัสดีค่ะ
แล้วเนี่ยอันนี้อุ้ยอะไรอ่ะ เนี่ย เนี่ยเคลียร์ก่อน แล้วเนี่ย เนี่ย
อะไรอ่ะทำไมถ่ายกันน่ะ
เนี่ย
ไม่ทำไมถ่ายกันก่อน
ก็อยากถ่าย
เอาน้อยลงแล้ว
ครบห้าของคุณแบงก์ก็ลงได้เลย
ลงได้แล้ว
เด็ดจุดแล้วนะ
เออก็ลงได้เลย
อืม
อ่ะ
ฝากเลย
ก็ฝาก
ฝากหน่อย อ่ะ ฝาก ฝากช่องพี่แบงค์ร้อยหน่อย
ฝากช่องพี่แบงค์ร้อยลำเพลิน Official หน่อยนะคะ
แล้วก็ติดตามตอนต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวไหน
ค่ะ
ไหนนะ
เย็นนี้
ค่ะฝาก
คะ
ย้ายย้าย
ติดตาม
ไอ้
ย้ายย้าย
นะคะ
ค่ำนี้มันเย็นแล้ว
กดเลยค่ะ กดเลย
อ่า
ย้าย
กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยว
เกียร์ไหนหรอ
เราจะอุ้ยอะไรอ่ะ
จะพา
ถ้าใครกดติดตาม
ใช่ใช่
ใช่ใช่อู้งานใหญ่แล้วเนี่ย
หนูจะให้ยี่สิบบาทค่ะ
<laughs> จะได้เห็นน้องฮักแพง
ออกมาเลย
ไหนนะคะ
คืนนี้ค่ะ ว่าเราจะทำอะไรกัน
ระวังรถ
แล้วก็
แล้ว
พี่แบงค์บอกว่าจะพาไป
พี่แบมนอนพัก
จะเอาหนูไปทิ้ง
ไปไหน
ผ่อนนะลูก
ที่ป่า ต้องรอติดตามค่ะ ว่าหนูจะเป็นยังไง
ค่ะ
จะเสียงดังพี่แบมเขาจะนอน
ขอบคุณค่ะ
พี่แบมนอนพักผ่อนนะลูก
ยังไม่ครบพักผ่อนไม่เต็มที่ไหม
เออ
นี่นะคะ ยิ้มสวยๆก่อน ทำหน้าซาลาเปาก่อน
สลับฝือ
เออ โอเค
สลาเลย
ขอบ
สลับฝือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการติดตามนะค
อืมหนูไม่ค่อยจะสระเลย
นะครับพี่เปา
ะ